กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ แปดทับสองห้าหกสี่ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบซูม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น โดยมีดอกเตอร์สมศักดิ์จังตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประชุม และในวันเดียวกัน นางณนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นวิทยากรอบรมในหัวข้อ บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ แก่คณะกรรมการสวัสดิการของบริษัทไดซินจำกัด ผ่านระบบ Zoom Meeting วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พรพันธ์สกุลคู หัวหน้าสาขาวิชา อนามัยสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัยและความปลอดภัย และคณะรวม หก คน เข้าพบนายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เพื่อยื่นหนังสือขอคัดค้านการออกกฎกระทรวง การจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากรหน่วยงาน หรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด ขอนแก่น ตรวจติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของสถานประกอบกิจการประเภทศูนย์กระจายสินค้าจำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สามร้อยแปดสิบหก คน ผลการตรวจ เอ ที เค พบลูกจ้างผลเป็นบวกจำนวน ห้าสิบสี่ คน เบื้องต้นลูกจ้างจำนวนดังกล่าวได้เข้าสู่กระบวนการรักษาณโรงพยาบาลขอนแก่น ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้แนะนำให้สถานประกอบกิจการดำเนินตามมาตรการ Bubble and Seal และจะได้ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อไป ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ทำงาน ประเภทกิจการขนส่งสินค้า จำหน่ายสินค้าทั่วไป รับเหมาก่อสร้าง และอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างเกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า จำนวน สาม ราย ลูกจ้างรวม สาม คน เป็นเงินกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินค่าจ้าง จำนวน ห้า ราย ลูกจ้างรวม เจ็ด คน เป็นเงินกว่า ห้าหมื่น บาท สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ถนนศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ